เรื่องที่อาน้ำไล่แม่กับพี่ทะเลออกจากบอร์ดบริหาร มันยังไงอะคะ
ถ้าอาน้ำ เขาจะตัดสินเรื่องใหญ่ๆยังไงเขาก็ต้องผ่านเราอยู่ดี
มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม
อบขนมเหรอดาว
ค่ะ หมอบอกว่า ให้ดาวหาอะไรที่ชอบทำ จะได้ไม่ต้องคิดมาก แล้วทำไมแม่ยังไม่นอนอะคะ
คือ แม่อยากให้ดาวดูอะไรนี้ให้แม่หน่อย แม่อยากรู้ว่า ลายเซ็นของป้าใหญ่ในเอกสารนี้เนี่ย คือลายเซ็นจริงเหมือนกับลายเซ็นป้าใหญ่อันนี้ไหม หรือว่า มันมีโปรแกรมอะไรในคอมไหมที่เราจะเทียบกับลายเซ็นจริงได้อะ
เราก็ไม่แน่ใจอะค่ะ แม่ลองให้ตะวันดูให้ดีกว่า เพราะว่าตอนที่เราทำ เราใช้วิธีตัดต่อลายเซ็น แล้วเอาไปแปะในสำเนาบัตร แล้วเรื่องที่อาน้ำไล่แม่กับพี่ทะเลออกจากบอร์ดบริหาร มันยังไงอะคะ
บอร์ดบริหารเนี่ย ก็มีหน้าที่ทำงานตามนโยบาย พอแม่ไม่ได้อยู่ในบอร์ดก็แปลว่าแม่ไม่ได้มีหน้าที่ในการบริหารสยามรพี แต่ว่า แม่กับพี่ทะเลเนี่ยก็ยังมีตำแหน่งงานเหมือนเดิม เพราะเราก็เป็น ผู้ถือหุ้นตามกฎหมาย เราก็คือเจ้าของบริษัทที่ไม่มีใครมาถอดถอนเราได้ ถ้าอาน้ำ เขาจะตัดสินเรื่องใหญ่ๆยังไงเขาก็ต้องผ่านเราอยู่ดี
มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม
แม่กับพี่ทะเลเอาอยู่อยู่แล้ว ไหนนี่ใช่ไหม ไหนแม่ขอชิมหน่อยสิลูก
แม่มันร้อน
อ้าย
แป๊บนึงค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนี่ไง
มันร้อน
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.